สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่ทำงานอยู่ในไต้หวันทุกคนค่ะ ครูกี้นะคะ ในวันของการทำงาน เพื่อนๆเคยเจอปัญหาต่างๆ และไม่รู้จะจัดการกับปัญหานั้นยังไงบ้างไหมคะ ถ้าอย่างนั้นให้รายการไขปัญหาการทำงานช่วยตอบทุกปัญหายากๆในที่ทำงานให้กับคุณสิคะ สัปดาห์นี้เรายังอยู่กับเรื่องการทำงานในไต้หวันเช่นเคยค่ะ หัวข้อในวันนี้จะยากหน่อยนะคะ เพราะเราจะพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและสิทธิ ทุกคนอย่ามองว่าปกติแล้วครูสอนแค่ภาษาจีนเท่านั้นนะ เรื่องกฎหมายครูก็รู้เหมือนกันค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มอ่านจดหมายของผู้อ่าน ครูเพิ่งได้รับจดหมายจากเพื่อนคนนึงมาแบบสดๆร้อนๆเลยค่ะ และอยากจะอ่านให้ทุกคนฟังค่ะ มาดูกันว่านี่คืออะไร ว้าว มันก็คือ เหลาต้งชี่เย่หรือสัญญาจ้างงาน หลายคนกลัวเมื่อเห็นตัวหนังสือยุบยิบในเหลาต้งชี่เย่สัญญาจ้างงาน ในสัญญาจ้างนี้เขียนอะไรไว้บ้างนะ ก่อนอื่นตรวจสอบให้แน่ใจว่าหัวข้อเอกสารที่เราได้รับเป็นชี่เย่หรือเหอเย่ทั้งสองคำมีความหมายว่าสัญญาเหมือนกันค่ะ โดยชี่เย่และเหอเย่เป็นเอกสารสัญญาที่คุณหรือนายหน้า และนายจ้างทั้งสองฝ่ายจัดทำขึ้นเพื่อกำหนดสิทธิและหน้าที่ของตน ทั้งสองฝ่ายต้องร่วมกันปฏิบัติตามสัญญา เนื่องจากทั้งสองฝ่ายต้องปฏิบัติตาม จึงต้องแน่ใจว่าทั้งสองฝ่ายเข้าใจเนื้อหาของชี่เย่หรือสัญญา ดังนั้นต้องยืนยันภาษาท้องถิ่นภายใต้ภาษาจีน ลำดับต่อมาเรามาดูเนื้อหาที่เราจะต้องกรอกกันต่อนะคะ กู้จูหมายถึงนายจ้าง ซึ่งก็คือเหลาป่าน หรือเจ้าของบริษัทหรือเถ้าแก่ค่ะ ส่วนมากในสัญญาฝ่ายเถ้าแก่จะถูกเขียนว่าเจ๋าฟัง หมายถึงฝ่ายกอ และคุณคือเหลากง แรงงาน ในสัญญาจ้างจะเขียนเป็น อีฟัง เวลาอ่านข้อความในสัญญา คุณต้องแยกแยะ เจ๋าฟัง ฝ่ายกอ และ อีฟัง ฝ่ายขอ ให้ชัดเจน เพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดในสิทธิและหน้าที่ของแต่ละฝ่ายนะคะ ข้อตกลงที่สำคัญใดบ้างที่มักเขียนไว้ในสัญญา ประการแรกคือชี่เย่ฉีเจียน หรือระยะเวลาสัญญา ต้องดูให้ดีว่าเริ่มต้นและสิ้นสุดของสัญญาคือเมื่อไหร่ เพื่อหลีกเลี่ยงการเหวยเย่หรือการผิดสัญญานั่นเองค่ะ ถัดมาจะเป็นกงจือ หมายถึงค่าแรง ดังนั้น กงจือ หรือค่าแรงจะเป็นสิ่งที่เพื่อนๆแรงงานใส่ใจมากที่สุดค่ะ ค่าแรงจำเป็นต้องเขียนลงในสัญญาให้ชัดเจน เช่นเดียวกับกฎการลาพักร้อนหรือชิวเจียและการลาหยุดหรือฉิงเจียที่กล่าวถึงในบทที่แล้ว รวมไปถึงประกัน หรือเป๋าเฉียน ที่เราพูดถึงในตอนที่ 7 ค่ะ หลังจากอ่านข้อตกลงในสัญญาทั้งหมดแล้ว หากมีคำถามใดๆ คุณสามารถสอบถามล่ามหรือนายหน้าได้ เนื้อหาของสัญญาจะขึ้นอยู่กับข้อตกลงระหว่างทั้งสองฝ่ายเป็นหลัก ไม่มีวิธีการเขียนสัญญาตายตัวว่าจะเป็นแบบไหนถึงจะถูกต้อง โดยจะมีการลงนามในสัญญาทั้งหมด 2 ชุด และให้ทั้งสองฝ่ายเก็บสำเนาไว้ฝ่ายละฉบับ หากไม่มีปัญหาทั้งสองฝ่ายจะเชียนหมิง แปลว่าเซ็นชื่อหรือลงนาม ที่ด้านล่างสุด เพื่อแสดงการตกลงยินยอมเนื้อหาของสัญญา นายจ้างอาจบอกเราว่า请签名หมายถึง เชิญเซ็นชื่อ ถ้าไม่มีปัญหา คุณสามารถตอบกลับว่า好的แปลว่า ตกลง แล้วลงลายมือชื่อ หากคุณยังต้องอ่านสัญญาจ้าง หรือพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อ คุณสามารถตอบกลับว่า我看一下แปลว่า ฉันขอดูอีกหน่อย หรือ我想一下แปลว่า ฉันขอคิดดูก่อน ยังจำได้ไหมคะว่า โครงสร้างประโยค คำกริยา บวก一下นั้นเราได้เรียนกันไปแล้วใน Annie ไต้หวัน Life Diary เรามาดูวิดีโอสนทนาที่จำลองจากสถานการณ์จริงกันค่ะ
请签名。
好的。
你看一下合约内容有没有问题？
好，我看一下。
如果没有问题的话，请在这里签名。
是一年的合约吗？
不是，是3年的契约。
หลังจากดูบทสนทนาจบแล้ว ทุกคนคงเข้าใจกันแล้วว่า เมื่อต้องลงชื่อทำสัญญา เราสามารถใช้คำพูดเหล่านี้ได้好的โอเค หรือ我想一下แปลว่า ฉันขอคิดดูก่อน คำว่า如果ในที่นี้ ในตอนที่ 8 เราเรียนโครงสร้างประโยคนี้ไปแล้ว如果จุดจุดจุด就จุดจุดจุดถ้าจุดจุดจุดก็จะจุดๆๆที่แสดงถึง ถ้ามีเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นแล้ว อาจส่งผลให้เกิดอีกเรื่องหนึ่งขึ้น สำหรับโครงสร้าง如果จุดๆ的话ถ้าจุดๆก็จะจุดๆใช้แสดงถึงการพูดสมมุติว่าเหตุการณ์หนึ่งอาจจะเกิดขึ้น และในบางครั้งเราจะพูดเพียงคำว่า如果แปลว่าถ้า และละคำว่า的话เอาไว้ค่ะ หลังจากข้อตกลงระหว่างทั้งสองฝ่ายเสร็จสิ้น และลงนามในสัญญาจ้างงานแล้ว เราจะได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายแรงงานของไต้หวันโดยสมบูรณ์ ทั้งนี้เพื่อให้ทั้งนายจ้างและแรงงาน ต่างฝ่ายต่างทราบเนื้อหาสัญญาอย่างชัดเจน ดังนั้นก่อนเริ่มงานที่ไหน อย่าลืมให้ความใส่ใจกับสัญญาจ้างงานเป็นอันดับแรกนะคะ เอาล่ะ เรามาดูจดหมายของผู้อ่านที่ทุกคนตั้งตารอมากที่สุดกันดีกว่า เรามาดูกันว่าผู้อ่านท่านนี้มีเรื่องอะไรจะถามค่ะ สวัสดีครับ ผมทำงานที่ไต้หวันมาเกือบ 3 ปีแล้ว และสัญญาก็ใกล้จะครบกำหนดเร็วๆนี้ แต่ผมยังอยากทำงานในไต้หวันต่อ ผมควรทำยังไงดีครับ ดูเหมือนว่าเพื่อนคนนี้จะชินกับการทำงานในไต้หวันไปซะแล้วนะคะ ครูดีใจกับคุณด้วยจริงๆค่ะ契约到期ครบกำหนดสัญญา หลังจากครบกำหนดสัญญา คุณสามารถเลือก续聘แปลว่าต่ออายุการทำงาน หรือ转出แปลว่า ย้ายงาน หากคุณและนายจ้างคนปัจจุบันร่วมงานกันเป็นอย่างดี คุณสามารถเลือกที่จะ续聘หรือต่ออายุการทำงาน เพื่อทำงานต่อกับนายจ้างคนเดิมได้เลย แต่ถ้าต้องการเปลี่ยนงานใหม่ หรือนายจ้างใหม่ เราก็สามารถขอย้ายงานได้ หรือภาษาจีนคือ转出แต่ไม่ว่าจะ续聘ต่ออายุการทำงาน หรือ转出การย้ายงาน เราก็ยังสามารถทำงานในไต้หวันต่อไปได้ค่ะ แรงงานต่างชาติสามารถทำงานในไต้หวันได้นานถึง 12-14 ปี หากมีผลงานดี คุณยังสามารถสมัครเป็นแรงงานกึ่งฝีมือกับกระทรวงแรงงาน และทำงานในไต้หวันต่อไปได้ ครูพบว่าในคอมเมนต์นี้ มีประโยคคำถามที่เราควรเรียนรู้ และเป็นประโยชน์มาก ครูจึงอยากขอแชร์กับทุกคนค่ะ เมื่อคุณถึงเวลาจะต้องเซ็นสัญญาจ้างงาน แต่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะต่อสัญญาหรือจะย้ายงานดี และอยากพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญ หรือขอคำปรึกษากับคนไต้หวันคนอื่น เราสามารถใช้ประโยคคำถามว่า怎么办แปลว่าทำอย่างไรดี ประโยคนี้ทุกคนต้องจำไว้ดีๆนะคะ เพราะใช้กับหลายสถานการณ์มากเลยค่ะ เมื่อคุณเจอปัญหาที่ยุ่งยาก ซับซ้อน หรือยากลำบาก คุณสามารถใช้คำถามว่า怎么办ที่แปลว่าทำอย่างไรดี ถามคนไต้หวันได้เลยค่ะ ประโยคนี้ใช้เพื่อขอความช่วยเหลือ หรือขอความคิดเห็นค่ะ我看不懂契约怎么办？ฉันอ่านสัญญาไม่รู้เรื่อง ทำยังไงดี我不知道怎么接受续聘怎么办？ฉันไม่รู้จะตอบรับการต่ออายุสัญญายังไง ฉันควรทำยังไงดี我不知道怎么转出怎么办？ฉันไม่รู้จะย้ายงานยังไง ฉันควรทำยังไงดี เมื่อเราอยากต่ออายุการทำงาน ปกติแล้วนายจ้างจะเป็นผู้ดำเนินการนะคะ แต่เราก็สามารถเรียนรู้วิธีสื่อสารกับนายจ้าง ว่าเราอยากต่ออายุงาน สถานการณ์นี้พูดประโยคนี้ได้ค่ะ请问可以帮我办续聘吗？สอบถามค่ะ คุณช่วยต่ออายุการทำงานของฉันได้ไหมคะ เรามาดูวิดีโอการสนทนาที่จำลองจากสถานการณ์จริงกันค่ะ
喂，你好。
1955，您好。
我看不懂契约，怎么办？
我帮您转接翻译。
谢谢。
ว้าว เพื่อนคนนี้เยี่ยมมากเลยค่ะ ที่รู้ว่าสามารถโทรไปที่เบอร์ 1955 เพื่อขอความช่วยเหลือในด้านการแปลได้ ทุกคนเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ วิธีที่เป็นประโยชน์เมื่อต้องการขอความช่วยเหลือ หรือถ้าในที่ทำงาน คุณกำลังเจอปัญหา อย่าแบกรับไว้คนเดียว หรือจัดการโดยไม่มีแบบแผนด้วยตัวเองค่ะ ให้กล้าที่จะบอกนายจ้าง ถามว่า怎么办ฉันควรทำอย่างไรดี เพื่อให้นายจ้างและเพื่อนร่วมงาน เข้ามาให้ความช่วยเหลือค่ะ เอาล่ะสำหรับจดหมายฉบับต่อไปนะคะ เรามาเริ่มอ่านกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ครั้งล่าสุดที่ฉันเซ็นสัญญาจ้างก็เมื่อนานมาแล้ว โชคดีที่ครูช่วยเหลือฉัน ถึงได้รู้ว่าในสัญญาจ้างเขียนอะไรบ้าง ต้องขอบคุณคุณครูที่สอนภาษาจีนเกี่ยวกับสัญญาจ้างงานนะคะ และปีนี้สัญญาจ้างงานของฉันกำลังจะครบกำหนดแล้ว หลายปีที่อาศัยอยู่ในไต้หวันนี้ ฉันต้องขอขอบคุณนายจ้างที่คอยดูแลเป็นอย่างดี ฉันหวังว่าในอนาคตจะมีโอกาสได้กลับไปทำงานในไต้หวันอีกครั้ง หลังจากกลับประเทศมาแล้ว ฉันก็ยังคงติดตามรายการไขปัญหาการทำงานอยู่เป็นประจำเหมือนเดิมค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณผู้อ่านท่านนี้มากนะคะ และในจดหมายจากผู้อ่านมีพูดถึงประโยคที่ว่า还好有老师的帮忙，我才能知道劳动契约写什么。
โชคดีที่ครูช่วยเหลือฉัน ถึงได้รู้ว่าในสัญญาจ้างเขียนอะไรบ้าง还好有จุดๆ的帮忙จุดๆ才จุดๆสำหรับโครงสร้างประโยคนี้แปลว่า โชคดีจัง หรือยังดีนะที่จุดๆได้ความช่วยเหลือจากจุดๆถึงได้จุดๆแสดงถึงตัวเองโชคดีจัง และยังแสดงความรู้สึกขอบคุณต่อคนอื่นได้ด้วยค่ะ เรามาดูประโยคเต็มๆดังนี้ค่ะ还好有老师的帮忙，我才能知道劳动契约写什么。แปลว่าโชคดีที่คุณครูช่วยเหลือฉัน ถึงได้รู้ว่าในสัญญาจ้างเขียนอะไรบ้าง เรามาดูตัวอย่างประโยคอื่นๆกันเพิ่มนะคะ还好有1955的帮忙，我才能读懂合约。โชคดีจังที่ได้ 1955 ช่วยเหลือ ฉันถึงอ่านสัญญาเข้าใจ还好有老板的帮忙，我才能工作顺利。โชคดีจังที่มีนายจ้างช่วยเหลือ ฉันถึงทำงานได้อย่างราบรื่น希望จุดๆแปลว่า หวังว่า ใช้แสดงถึงความหวังในใจ ปกติจะใช้คำว่า希望หรือหวังว่า เหมือนที่คุณผู้อ่านท่านนี้พูดว่า希望以后有机会再去台湾工作หวังว่าในอนาคตจะมีโอกาสได้กลับไปทำงานในไต้หวันอีกครั้ง ประโยคตัวอย่างอื่นๆ希望工作顺利หวังว่างานจะราบรื่น希望可以续聘หวังว่าได้ต่ออายุงาน เรามาดูวิดีโอสนทนาที่จำลองจากสถานการณ์จริงกันค่ะ
老板，谢谢你的照顾。
很可惜，你不再续聘。
我希望以后还有机会再回来。
当然欢迎。
หากต้องการบอกลาอย่างสุภาพสามารถพูดได้ว่า谢谢你的照顾แปลว่าขอบคุณสำหรับการดูแลของคุณ นี่เป็นคำสุภาพ ประโยคนี้เป็นคำพูดสุภาพ เพื่อขอขอบคุณอีกฝ่าย ที่ช่วยเราทำเรื่องต่างๆ หรือสามารถพูดได้ว่า谢谢你的帮忙หรือขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือนั่นเองค่ะ เรามาทบทวนเนื้อหาที่ได้เรียนในวันนี้กันค่ะ契约หรือ合约ทั้งสองคำมีความหมายว่าสัญญาเหมือนกันค่ะ กู้จูหมายถึงนายจ้าง ซึ่งก็คือ เหลาปั่น หรือเจ้าของบริษัทหรือเถ้าแก่ค่ะ ส่วนมากในสัญญาฝ่ายเถ้าแก่จะถูกเขียนว่า เจ๋าฟัง หมายถึงฝ่ายก และคุณคือ เหลากง แรงงาน ในสัญญาจ้างงานจะเขียนเป็น อีฟัง ฝ่ายขอ ดังนั้นกงจือ หรือค่าแรงจะเป็นสิ่งที่เพื่อนๆแรงงานใส่ใจมากที่สุด ค่าแรงจำเป็นต้องเขียนลงในสัญญาให้ชัดเจน เช่นเดียวกับกฎการลาพักร้อน หรือ ชูเจีย และการขอลาหยุด หรือ ฉิงเจีย ที่กล่าวถึงในบทเรียนที่แล้ว รวมไปถึงประกัน หรือ เป๋าเฉียน ที่เราพูดถึงในตอนที่ 7 ค่ะ 契约期间ระยะเวลาสัญญา 违约การผิดสัญญานั่นเองค่ะ 签名เซ็นชื่อ我看一下ฉันขอดูอีกหน่อย我想一下ฉันขอคิดดูก่อน 契约到期ครบกำหนดสัญญา 续聘ต่ออายุการทำงาน 转出ย้ายงาน 怎么办ทำอย่างไรดี还好有จุดๆ的帮忙จุดๆ才จุดๆแปลว่าโชคดีจัง หรือยังดีนะที่จุดๆได้ความช่วยเหลือจากจุดๆถึงได้จุดๆแสดงถึงตัวเองโชคดีจัง และยังแสดงความรู้สึกขอบคุณต่อคนอื่นได้ด้วยค่ะ ทุกคนเข้าใจกันดีแล้วใช่ไหมคะ希望大家工作顺利หวังว่าทุกคนจะทำงานอย่างราบรื่นนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ。